นี่เราจะมาวาด titan speakerman นะทุกคน เฮ้ย โคตรสวย เฮ้ย สวยจัด ฮัลโหล what's up โล วันนี้ไอจะมาทำการ อืม ระบายสีภาพ titan speakerman ที่ไอวาด โดยการ แป๊บหนึ่งขอเล่นรูบิกแป๊บ โอเค ต่อไป ตรงนี้สีเทาๆ อันดับแรกเราจะเรียงเงาก่อน ประมาณนี้ หลังจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าตั้งบนตู้เซฟแล้วมัน จะมองยาก โอเค ต่อไปเราจะทำการตรงนี้จะสีดำ แต่ไอไม่มีสีดำใช้สีนี้ได้ปะเอ้ยไม่ใช่ใช้สีดิ ใช้ดินสอได้ไหม ประมาณนี้อ่ะ เริ่มต้น และต่อไป เราจะเริ่มแรงเงากันตรงนี้ แล้วก็เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์จะดับ หลังจากนี้เราจะทำการ แรงเงาที่แขนนะ ให้มันเท่าๆกันแล้วตรงนี้เราแรงเงากลมๆแบบนี้ ทำเป็นคอเสื้อเลยก็ได้นะ แป๊บนึงเดี๋ยวขอลุกก่อน ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ใช้ดินสอที่มันมียางลบก็ ไม่รู้ ต่อไปเราเอาอันนี้ มา อืม ประมาณนี้ คอเสื้อนะ ตรงนี้สีจะเทาๆ อ่ะ แบบนี้ แล้วตรงนี้เราจะแรงเงา แล้วเดี๋ยวเราจะมาค่อยใส่สีดำ อ่า แบบนี้นะ อืม แบบนี้ ต่อไปเราก็จะเออทำยังไงอะ เพิ่มสีตรง อันนี้นะ เฮ้ย สีแดงอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ ขอโทษนะครับ ขอโทษที่ผมใจร้อน เฮ้ย โทรศัพท์จะดับอีกแล้ว ผมก็วาดรูปไม่ค่อยเก่งหรอก แต่ผมก็เคยเรียนวาดรูปอะนะ แต่ผมระบายสีเก่งอยู่แต่ว่า สมัยนี้ไม่ค่อยเก่งแล้วเพราะว่าเคยเรียนระบายตอนประมาณหลายปีแล้ว ต่อไปอะไรต่อ ต่อไปก็เหลือส่วนใหญ่อะนะ ตัวมันตรงนี้ก็สีแดงไป มีสีแดงปะที่แบบมากกว่าเนี้ย มีแต่สีน้ำเงินว่ะ แป๊บนึงนะ ผมขอพูดเกี่ยวกับช่องที่ผมชอบหน่อยนะ โอเคไหม ผมขอพูด ช่องเออกายวอล์กเกอร์ ผมชอบช่องนั้นมาก ผมเคยเจอพี่เขานะในเกมอะแต่ว่าตอนนั้นผมเล่นกับเพื่อน แล้วอยู่ดีๆพี่เขาก็เข้ามาหลังจากนั้นพี่เขาก็เออ ออกไปอะนั่นคือประสบการณ์ที่คือแบบ บีบใจมาก สากสากที่จริงผมมีทีวีแมนด้วยนะผมแอบวาดในห้อง ตึงไหมแอบวาดอะตอนที่เชิญสอนอยู่ด้วยอะโคตรตึงอะตอนที่เชิญสอนอยู่อะเฮ้ย ไม่มีสีเนื้อได้ไง ที่พระเจ้าตึงขนาดนี้ เฮ้ย โคตรตึงแป๊บปริญญาไม่มี แต่มีนะครับ ผมไม่อยากพูด เดี๋ยวช่องผมเออ ติดเหลือง ไม่อยากใส่เพลงนะที่จริงผมใส่เพลงได้นะ แต่ว่านั่นแหละ ผมไม่รู้เพลงไหนติดลิขสิทธิ์เพลงไหนไม่ติดลิขสิทธิ์ แล้วยังไงต่อดี เอ้ย อาอาบาตาครับ ไม่ทราบผมจะเรียงเงาไว้ทำไมเพราะว่าสุดท้ายผมก็เออลบระบายลบอยู่ดี เห็นใช่ไหมครับ ถ้าไม่ค่อยเห็นสีเดี๋ยวผมปรับให้ ประมาณนี้นะ ผมปรับให้ มันจะได้เห็นชัดขึ้นนะสี อาฟุซาปะลาเบลิมุสตัสตู เอาผมว่ามีสีเทานี่หว่า เฮ้ย สีเทาโคตรเหมือนสีดำ ใช้เป็นสีดำเด่นแล้วกัน เฮ้ย ตึงจอด แล้วก็วาดรูปไม่สวยซะด้วย ทีนี้ก็ กำเลย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย โดนเพื่อนล้อ ยก ไม่โดนล้อหรอก โอ้โห ติ้งตองเสียงดิวอ้ายไม้บรรทัด เรียบร้อย โอเค ซ่อมเสร็จละ ระบายสีตรงไหนต่อ อ๋อ สีดำ ผมขอเอาสีเทา อ่อนกับสีเทาเข้มมาก่อน ตรงนี้ใช้เทาเข้มไป เฮ้ย เทาเข้มเหมาะกับโคตรแรงเงาอะ กับแรงเงาโคตร ตรงนี้ใส่เบาๆเว้ย สี ปริญญาไม่มี โอ้ย จึ๊บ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  ไอเลิฟกายวอล์กเกอร์ เพื่อนผมก็ชอบ เพื่อนผมมีอยู่สามคนที่ชอบอะ เฮ้ย น่าจะเยอะกว่านั้น แต่ผมจำไม่ได้ละ ที่ชอบกายวอล์กเออเปอเปอปอกปอกอะ เขาจะไม่เรียกพี่ว่ากายวอล์กเกอร์นะ แต่เขาจะเรียกพี่ว่ากายวอล์กเออ เหมือนกับถ้าพี่ไลฟ์สดก็จะ เฮ้ย ไอแสน กายพี่กายวอล์กเออไลฟ์สดว่ะ นั่นแหละ ตืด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  โนโนโน โอ้เรียบร้อยโบ โควิดสิบเก้า โอ้บอสตคอม เออ ถ้าคุณอยากชิวจริงๆ ที่จริงผมทำในบนคอมนะเนี่ย อะไรต่อดีวะที่ต้องลงสี ความเป็นจริงมันเหมือนลงสีหมดแล้ว สีเทาอ่อนก็บ่ได้ใช่ เริ่มสวยแหละ ตรงนี้นะครับ เราจะใช้สีเทาอ่อนเติมเข้าไป เป็นเงา อ่า แบบนี้ จึ๊บ หลังจากนี้เราจะทำอันนี้ อ่า หลังจากนี้เราจะได้มาเป็นเงานะ แล้วให้เรา เอาสี เทาเข้ม มาระบายเป็นสีดำ ที่แนะนำว่าไม่ให้ใช้สีดำเพราะว่าถ้าสีดำมันจะเข้มเกิน และถ้าออกนอกเส้นมันจะไม่ค่อยสวย แต่สีเทาถ้าออกนอกเส้นมันจะ สวยอยู่นิดนึง แต่ผมไม่อยากทำให้ดู เพราะว่าถ้าทำให้ดูมันอาจจะเละเพราะว่าผมไม่ค่อยระบายออกนอกเส้น หรอ สิ่งที่ไม่สำคัญที่สุดที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือ สีเนื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อจงจงจงเฮ้ยโคตรสวย พอมองกับแสงอะแต่ถ้าไม่เห็นแสงมันเงามันจะไม่ค่อยสวยนะ ขออนุญาตเพิ่มแสง โอ้ย มันจ้าซะเหลือเกิน โอเคประมาณนี้ ตรงนี้มันสีอะไรวะ สีเดาเฮ้ย สีเดาเฮ้ย สีเดา เออ สงสัยนะ ทำไมผมต้องเปลี่ยนชื่อเป็น green อ๋อ เพราะว่าผมรักเออ green แต่ผมชอบสี blue very good สามร้อยคิว สีอะไรต่อตรง jetpack สีเทาอ่อน ตื้อตื้อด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 ื้อเฮ้ยเฮ้ย เราอัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย เราอัดมาสิบเอ็ดนาทีแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์จะตก อ่ะ อยู่ตรงนี้ ดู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  คุณดูนะ เดี๋ยวผมดีดนิ้วให้ดู คุณดูนะ เอาใหม่นะ เดี๋ยวผมดีดนิ้วให้ดู โทษทีอะนะ พอดีผมตัดต่อไม่ค่อยเก่ง เออ ตรงเช็ดแพ็กอันนี้มัน เฮ้ย ตรงนี้มันต้องสีเทาเข้มดิ แป๊บนึงนะครับ ผมขออันนี้ก่อน โอเคโดน ไม่ใช่ทำไปแล้วสุดท้ายติดเหลืองอ่ะ โคตรเกลียดอ่ะ แต่ผมไม่ติดเหลืองหรอก เสร็จแล้วปะ เสร็จแล้วปะ เฮ้ย สีเทาเข้ม เฮ้ย ใช่สีเทาเข้ม สีเทาอ่อนแล้วใช่ อ้า โอเค แป๊บ โอเค กลับมาแล้ว รูปภาพ ในหน้าปูด จะให้ผมไปโชว์ที่โรงเรียนไหม ถ้าให้ผมไปโชว์พิมพ์หนึ่ง ถ้าไม่ให้ผมไปโชว์พิมพ์สอง คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกมั้ง เฮ้ย ไม่ใช่คลิปแรกดีที่ผมไม่ตัดต่ออะไรเลย แบบนี้ หลังจากนี้ส่วนสุดท้าย เขียนคำว่า titan speakerman เราจะใช้สี rainbow เขียน เพราะว่าเราจะไม่ได้เปลี่ยนสี เป็นคลิปที่เราตัดปะ เฮ้ย หมายถึงเป็นคลิปที่เราตัดต่อไหม ไม่ทราบว่าจะตัดต่อไหม เฮ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ย เฮ้ย ผมระบายสีผิดเอ้ย ไม่นะ สีเรนโบว์ผมมันลบได้หน่อย ตัว E ในกล้องมันจะไม่เห็นนะ แต่เดี๋ยวผมให้ดู โอเคนะทุกคน แล้วก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ titan speakerman ภาพนี้นะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นก็เออ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ